อ่ะกินเถอะลูก เออเก่งเว้ยเออ กินเยอะๆนะอ่ะกินเยอะเออได้มีกำลัง น้องไม่สบายน้องเดินไม่ได้นะเพื่อน พี่วินก็จะอาศัยป้อนอย่างเงี้ย เห็นไหม อ่ะ กินเยอะๆลูกเออ เออเก่งเว้ย ผมก็จะใช้เป็นอาหารกระป๋องนะครับ ให้น้องนะนี่ นะ น้องไปนี่ ปึ๊บอ่ะกินเข้าไปลูก เออเก่งจังเลย กินเยอะๆจะได้มีกำลังมาวิ่งเขานะเห็นไหม นี่ เออ ป้อนนี่ให้หน่อยอ่ะมันร่วงหน่อยเอาให้หมดลูก เป็นอาหารกระป๋องนะครับเพื่อนๆนี่พี่วินก็ให้เขาน้อยน้องเขานะ เออกินให้หมดเออ เดี๋ยวพ่อให้ใหม่พ่อให้ใหม่ อีกนิดนึงอ่ะ มา อาหารกระป๋อง นะ เป็นอาหารกระป๋องของแมวนะครับแมวใหญ่แหละอันนี้เป็นเนื้อปลาล้วนๆเลยนะครับเป็นเนื้อปลาทูน่านะ อ่ะ นี่อ่ะ เออ เห็นไหม เออเก่งลูกเราจะได้มีกำลังมาวิ่งกับเขา แม่นเพื่อนนะเออ ปึ๊บ เราเลี้ยงเขาเราก็รักเขานะครับเพื่อนๆอยู่ๆเขาก็ไม่สบายนี่เดินไม่ได้ ผมก็ได้แต่ป้อนอาหารให้น้องเขานะครับเห็นไหม นี่ เออเก่งจังเลยลูก เออ อ่ะเอามาเอามามาตักมาตักมาตักมา กระป๋องนึงก็กินได้ประมาณ3 วันนะครับเพื่อนๆนี่เป็นมีหลายรสนะเนื้อปลาทูน่าแล้วก็เป็นเนื้ออกไก่บดอะไรเงี้ยเป็นซีฟู้ดเห็นไหม เออ กินเยอะๆกินเยอะไม่เป็นไรเดี๋ยวหกเดี๋ยวพ่อให้ใหม่ เออ เก่ง เออ เดี๋ยวที่หกเดี๋ยวพ่อเอาให้ใหม่ อ่ะ โอ้ สุดยอดแล้ว กินได้เยอะนะครับ เพื่อนๆ ก็แข็งแรงขึ้นนะครับ น้องแข็งแรงขึ้นนะครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทองหยิบด้วยนะครับ